สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม ยุทธจักรของคนเลว เกมมือถือ Idle RPG จัดทีมตัวละครจอมยุทธจากนิยายจีน ยุทธจักรของคนเลวนะครับผมตัวเกมมีภาษาไทยนะ เล่นได้ทั้งสองระบบนะครับทั้ง iOS และ Android นะครับผมอ่าเปิดให้โหลดเล่นใน Store ไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับผม อ่าสำหรับเกมนี้นะผมก็จะแจก gift code นะทุกคนนะอ่าวิธีเติมโค้ดก็มาที่รูปโปรไฟล์ครับ รหัสแรกตรงนี้ครับ นี่เลยให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมมาที่เนื้อเรื่องตรงนี้ครับอ่าเกมนี้มันจะเล่นผ่านเนื้อเรื่องหรือว่าบทต่างๆของตัวเกมนะทุกคนนะอ่าตรงนี้ผมก็อยู่ที่บทที่สี่ด่านสี่ขีดแปดนะทุกคนอ่าตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เกมนี้จะเป็นแนว Idle RPG เนาะก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับตรงนี้นะครับผมนะอ่าสามารถกดรับได้เลยครับผมนี่นะครับเรากดรับก็จะได้รับอ่าทองแล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะทุกคนนะที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับผมอ่านี่เลยนะครับอ่าโอเคผมกดท้าทายตรงนี้ได้เลยครับกดข้ามไปอ่าเกมนี้ครับผมเราสามารถจัดทีมจอมยุทธได้ทั้งหมดหกตัวละครนะครับทุกคนนะอ่านะครับผมจอมยุทธของเกมนี้ผมมันจะแบ่งนะครับอ่าเป็นอ่าทั้งหมดหลายสำนักนะทุกคนนะนี่เลยครับผมนี่เห็นไหมครับหลายสำนักนะครับผมนะ ประมาณยี่สิบกว่าสำนักนะทุกคนนะนี่นะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นสายของตัวละครเนาะอ่ามีทองรบกระบี่ฆ่าปราณผีธนูแล้วก็ซับนะครับทุกคนนะอ่านะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
มันก็จะเกี่ยวพวกสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายเวทสายนักฆ่าสายซับสายอ่ายิงไกลอะไรพวกนี้นะทุกคนนะอ่านะครับแล้วก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับที่ผมผมจะจัดทีมตามนี้นะครับอ่าเกมนี้ผมถ้าเราจัดทีมนะผมเป็นสำนักหรือว่า อ่าเป็น ฝ่ายเดียวกันลงเนาะมันก็จะมีโบนัสบวกตรงนี้ให้เราด้วยนะครับทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเช่น นักกระบี่เนาะมันก็จะบวก damage ของจอมยุทธเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็ อ่าปรมาจารย์ตรงนี้นะครับผมมันก็จะบวก อ่าหรือว่าลดความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลด พลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สี่ วินาทีนะทุกคนอ่าตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังลบของทีมเราแล้วก็ของศัตรูนะทุกคนนะ อ่านะครับหรือว่าเราจะกด อ่าจัดทีมนะครับ แบบที่เราอยากวางตำแหน่งเองก็ได้ครับทุกคนนะเนี่ยกดลากแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับมันจะมีเส้นประตรงนี้เนาะนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะโจมตีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับผมถ้าเราจัดตำแหน่งดีๆมันก็จะโจมตีแบบ สองตำแหน่งเลยนะครับทุกคนนะอ่าประมาณนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้อยู่ด้านหลังแล้วก็เอามาอยู่ด้านหลังเนาะมันก็จะโจมตีนะครับสามตำแหน่งเลยนะครับทุกคนนะเราต้อง จัดตัวละครดีๆนะครับผมอ่า โอเคครับผมแล้วก็จะมีให้เรากดตั้งค่าตรงนี้เนาะเนี่ยนะครับ F วง Effect อะไรพวกนี้เนาะอ่า แล้วก็จะมี ประสิทธิภาพอะไรตรงนี้นะครับผมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ โอเคผมจัดทีมเสร็จก็ กดออกรบได้เลยครับผม นี่ เกมนี้มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะทุกคนมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดที่คูณสองนะครับผมอ่าชนะแล้วนะครับผม พอเราชนะก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครหลักของเราแล้วก็ อ่า อี เอ็กซ์ พี ที่เอาไว้อัพเลเวลตัวละครแล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะครับทุกคนอ่า เล่นตามบทเนื้อเรื่องเนาะท้าทายอีกรอบหนึ่งครับผม เล่นเพลินๆนะทุกคนนะนะครับสำหรับเกมนี้เนาะแนว Idle อาร์ พี จี นะครับผมนี่ ภาพสวยนะ แนว ยุทธจักรของคนเลวนะทุกคนนะ เกมนี้ต้องคนเลวเท่านั้นเนาะที่จะเล่นได้นะผมนะคนดีเล่นไม่ได้นะทุกคนนะอ่านะครับ อ่าแล้วก็จะมีอ่ารางวัลต่างๆเนาะนะครับเป้าหมายภารกิจหลักนะครับให้เราทำภารกิจสี่ภารกิจตรงนี้เนาะ อ่าพอเราทำครบนะผมมันก็จะให้เรากดรับของรางวัลตรงนี้เนาะอ่าบางทีก็จะเป็นพวกตัวกาชาทอง ไอเทมต่างๆเนาะไม่งั้นก็จะเป็นกล่องเลือกตัวละครจอมยุทธนะทุกคนอ่าแค่เราทำ quest ตรงนี้เนาะสี่ quest นะทุกคนนะ อ่านะครับ อ่าแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องย้อนหลังตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมครับ ให้เราทำนะสามารถกดทำได้เลยนะครับผม อ่านะครับ แล้วก็มาที่ ใต้ล่าตรงนี้ครับผม อ่านะครับผมก็จะมี ระบบไต่หอคอยผมตรงนี้บททดสอบช้างปิงตรงนี้ครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นการไต่หอคอยนะครับทุกคนนะอ่านะครับ การไต่หอคอยก็จะมีการจัดอันดับเนาะนี่นะครับจัดอันดับของเกม Idle อาร์ พี จี ทั่วไปเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็จะมี อ่าของรางวัลนะทุกคนนะถ้าเราผ่านด่านไต่หอคอยเนาะมันก็จะแจกของรางวัลนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหม โอเคกดท้าทายได้เลยครับนี่ จัดทีม หกตัวละครกดออกรบได้เลยครับผมนี่นะครับ เรียบร้อยครับผมนี่พอเราชนะก็จะได้รับ อ่าเป็น เงินเนาะแล้วก็เศษทองตรงนี้นะครับทุกคนนะอ่าแนะนำให้ ไต่หอคอยไปเรื่อยเนาะแล้วก็สามารถกดรับของรางวัลตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะแจกอุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่นะครับผมนะอ่านะครับแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผมอ่านะครับผมมันก็จะมีรางวัลรับฟรีตรงนี้เนาะมันจะแจกพวกตัวละครแจกตั๋วกาชานะทุกคนนะถ้าเราผ่านด่านบทต่างๆเนาะเราสามารถกดรับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาล่ะก็จะมีท้าทายเมืองเอกตรงนี้เนาะอ่าตรงที่เรารับรางวัลไอดอลตรงนี้ครับผม อันนี้มันก็จะเป็น บทนะครับบทต่างๆของเนื้อเรื่องนะทุกคนนะมันจะแยกออกไปอีกทีเนาะ อ่าตรงนี้ศัตรูมันจะเก่งมากทุกคนนะ นี่เห็นไหมครับ กดท้าทายได้เลยครับผมอันนี้ก็คล้ายๆกับลงดันเจียนหาทรัพยากรต่างๆนั่นแหละครับนะเห็นไหม จัดทีมหก หกตัวละครได้เลยครับผมมันก็จะวัดที่ค่าพลังเนาะตรงนี้นะครับ กดออกรบได้เลยครับผม นี่ครับผม ภาพโมเดล สวยนะทุกคนนะกราฟิกเนาะกดข้ามได้เลยครับผมเนี่ย กดข้ามได้เลยครับผม นะครับแล้วก็จะได้รับพวกทรัพยากรอ่า ทรัพยากรต่างๆนะครับทุกคนนะนี่นะครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ผ่านด่านบทต่างๆไปเรื่อยๆเนาะก็จะมีรางวัลการผ่านด่านตรงนี้นะครับ เลือกตัวละครฟรีนะทุกคนนี่ แล้วก็มาที่ ใต้ล่าตรงนี้ครับผม อ่านะครับผมก็จะมี ระบบไต่หอคอยผมตรงนี้บททดสอบช้างปิ้งตรงนี้ครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นการไต่หอคอยนะครับทุกคนนะอ่านะครับ การไต่หอคอยก็จะมีการจัดอันดับเนาะนี่นะครับจัดอันดับของเกม Idle อาร์ พี จี ทั่วไปเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็จะมี อ่าของรางวัลนะทุกคนนะถ้าเราผ่านด่านไต่หอคอยเนาะมันก็จะแจกของรางวัลนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหม โอเคกดท้าทายได้เลยครับนี่ จัดทีม หกตัวละครกดออกรบได้เลยครับผมนี่นะครับ เรียบร้อยครับผมนี่พอเราชนะก็จะได้รับ อ่าเป็น เงินเนาะแล้วก็เศษทองตรงนี้นะครับทุกคนนะอ่าแนะนำให้ ไต่หอคอยไปเรื่อยเนาะแล้วก็สามารถกดรับของรางวัลตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะแจกอุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่นะครับผมนะอ่านะครับแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผม อ่าแล้วก็จะมี Arena พี พี เนาะต้องเลเวลยี่สิบสี่เนาะถึงจะปลดล็อกนะทุกคน อ่านี่ผมเล่นยังไม่ถึงเนาะ แล้วก็จะมีนะครับช่วยรบตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกคลังอาวุธ สัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เนาะให้เราเล่นไปเรื่อยก่อนเนาะมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็จะมีระบบกิลเนาะต้องเลเวลยี่สิบนะถึงจะปลดล็อกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครหรือว่าจอมยุทธแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่กรอกโค้ดนะทุกคนมันจะแจกตัวละครเดี๋ยวชวนตรงนี้เนาะนี่นะครับตัวนี้โคตรตึงครับผมบอกเลยนะครับแจกฟรีนะครับตัวนี้นะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเกมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับผมนะ โคตรเยอะนะครับทุกคนนะนี่จะมีระดับเนาะระดับเหนือชั้นอ่ามังกรนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีระดับอยู่เนาะอ่า ชั้นเยี่ยมอะไรพวกนี้เนาะ ชั้นเยี่ยมแล้วก็ชั้นดีนะครับ อ่าต่ำสุดก็น่าจะเป็นชั้นดีนะทุกคนนะมันจะแบ่งเป็นการ์ดอยู่เนาะอ่าการ์ดแดงการ์ดทองการ์ดฟ้านะครับอะไรพวกนี้นะครับการ์ดม่วงอะไรพวกนี้เนาะ อ่ามีหลายตัวนะทุกคนนะกดพาเขาดูนี่นะครับ จะมาจากนิยายของจีนทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ อ่าหลายๆตัวทุกคนอาจจะคุ้นเนาะนะครับ นี่ ชุดเกราะมาเลยนะครับผมนะ นี่ครับ อ่ามีหลายตัวนะทุกคนนะเนี่ย เรามาเล่นดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครเนาะนี่ ก็จะมีระบบอัปเกรดเลเวลนะทุกคนเนี่ยตรงนี้นะครับอ่าพอเราอัพเลเวลมันก็จะมีให้เราเลื่อนขั้นเนาะตรงนี้นะครับเลื่อนขั้นตรงนี้นะ อ่าเลื่อนขั้นตรงนี้มันก็จะให้เราเลื่อนขั้นตามเลเวลของตัวละครของเราเนาะนะครับ ถ้าเลื่อนขั้นมันก็จะปลดล็อกค่า stat อะไรต่างๆให้กับตัวละครหลักของเราอยู่เนาะตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีระบบอัพดงอัพดาวเนาะหาตัวซ้ำมานะครับผมเนี่ย สิบเศษแล้วก็อัพดาวนะครับผมนะตัวอย่างเพิ่มดาวดูได้ตามนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ยอดวิชาก็จะเป็น skill ของตัวละครเนาะนะครับ ถ้าเราปลดล็อกสองดาวเหลืองก็จะปลดล็อก skill นะ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบการใส่ อาวุธต่างๆนะครับผมเราสามารถกดอัปเกรดพัฒนา ฝังพวก อ่าอันนี้เนาะยกพวกนี้ได้นะทุกคนนะอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็น skill เนาะ นะครับประมาณนี้นะทุกคน อ่าตัวละครแต่ละตัวอ่าแต่ละตัวมันจะมี status พิเศษบอกอยู่เนาะเห็นไหมระเบิดวงกว้างตรงนี้เนาะอ่าบางตัวเห็นไหมล็อกกำลังภายในศัตรูอะไรพวกนี้นะเห็นไหมครับ นักฆ่าแท้งเนาะอันนี้เอาไว้ ตีตัวละครตัวแท้งเนาะอ่านะครับผม ลองมาเล่นดูแล้วก็จะมีระบบกาชาปองเนาะให้เราสุ่มหาตัวละครเพิ่มเติมนะครับผมนี่รับสมัครเลยนะครับ นี่ ผมจำไม่ผิดนะทุกคนนะถ้าเรากรอกโค้ดเราจะได้ตั๋วกาชามาประมาณยี่สิบใบนะทุกคนนะแจกโค้ดเยอะบอกเลยครับผม ตู้กาชาปองก็จะมีอยู่สองตู้เนาะมีตู้เชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ ตู้รับสมัครจอมยุทธหรือว่าตู้ขั้นสูงนั่นเองนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมรางวัลเนาะ นี่อัตรา รับสมัครจอมยุทธนะทุกคนนะ สูงสุดจะอยู่ที่ระดับเหนือชั้นจอมยุทธนะทุกคนนะการ์ดเหลืองนั่นเองแล้วว่าการ์ดทองนะครับผมนะ อ่านะครับ ที่เราได้ฟรีก็คือตัวนี้เนาะนะครับถ้าเราสุ่มตัวซ้ำก็ไปอัพดาวก็เล่นได้อยู่นะสำหรับไอตัวโยชวนตรงนี้เนาะอ่าโอเคครับผมนี่ตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันครับผมสามสิบโลเนาะ โอเค กด เปิดสิบครั้งนะครับนี่เอฟเฟกต์ประมาณนี้นี่ จอมยุทธจีนนะครับผมเฮ้ย สีทองแบบนี้ครับผมเฮ้ย เฮ้ยผีดิบปราบศัตรูครับผม อ้าวการ์ดทองมาครับทุกคน โอ้โหสิบโลแรกก็ ออกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูมันมันออกเอ้า ออกซ้ำครับทุกคนโอ้โหเลดกาชายาง แจ่มครับแบบนี้ เฮ้ย โอเคนะทุกคนนะสิบโลแรกออกการ์ดทองสองตัวครับทุกคนแล้วก็การ์ดม่วงสามนะอ่านะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นอีกสิบโลต่อไป จะออกไหมนะครับผม ถ้าออกแสงสีทองอ้าว ได้ไหมกดข้ามไปโอ้โหไม่ได้นะครับทุกคนนะ อีกสิบโลครับผม ปึ๊บเฮ้ยขึ้นชื่อนะเมื่อกี้นี้ กดข้ามดูครับผม โอ้โห การ์ดทองสองครับทุกคนโอ้โห เรทกาชาอย่างแจ่มครับทุกคน นี่เห็นไหมครับ สุ่มสามสิบโลครับผมได้การ์ดทอง สี่ตัวนะทุกคนนะอ่าแล้วก็เราสุ่มตรงนี้ครับผมเราจะได้รับ อ่าแบบเลือกตัวละครได้เองนะทุกคนนะนี่นะครับ โอ้โหแจกอย่างเยอะนะทุกคนนะ ไม่งกไม่งกครับผมสำหรับเกมนี้นะครับพามาดูนี่เลยครับผมได้สี่ตัวนะอ่าได้ตัวซ้ำตัวนี้หนึ่งตัวเนาะ อัพดาวครับผม นี่ ขึ้นหนึ่งดาว หนึ่งดาวเหลืองเรียบร้อยครับผมนี่ นะครับนี่สายซับก็มาสายผี สายรบครับทุกคนโอ้โหเลทออกอย่าง อย่างแจ่มแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกระบบการตีบงตีบวกอะไรต่างๆนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่างๆเนาะอ่าอันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินแปดวันนะครับนี่ วันแรกครับผมจะได้รับ อ่าทองเนาะสามร้อยแปดสิบแปดวันที่สองรับตั๋วกาชาสิบใบ วันที่สามรับ อ่าชิ้นส่วนอาวุธแบบสุ่มเนาะห้าสิบชิ้นนะหรือว่า หนึ่งอาวุธสีทองนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ วันที่สี่รับทองสามร้อยแปดสิบแปดวันที่ห้ารับตั๋วกาชาสิบใบ วันที่หกรับทองห้าร้อยแปดสิบแปดนะครับวันที่เจ็ด อ่าเลือกนะครับผมตัวละคร การ์ดทองนะครับทุกคนนะอ่านะครับพวกตัวละคร อ่าอะไรนะชั้นเยี่ยมนะทุกคนนะอ่านะครับวันที่แปดครับ อ่า รับไปเลยครับผม เสรีอาวุธคุณสมบัตินะทุกคนนะครับเลือกได้นะครับผมอ่านะแจกเยอะเอาเรื่องครับผมแล้วก็ ฉลองเซิร์ฟใหม่นะครับผมนะนี่ แจกเรื่อยๆนะคนนี้นะครับเนี่ยอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะอ่านะครับผมร้านค้าโบนัสนะครับผมก็จะเป็นร้านค้าการเติมเงินอะไรต่างๆเนาะ นะครับผมนะนี่ สิทธิพิเศษอะไรพวกนี้นะ อ่านะครับผม อ่าลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกม อ่ายุทธจักรของคนเลวเนาะอ่านะครับเหล็กกาชาไม่เกลือนะครับผมนะ ออกอย่างแจ่มนะครับอ่านะครับลองมาเล่นดูนะครับผม บน store ไทยนะเล่นได้ทั้งสองระบบนะครับทั้ง iOS และ Android แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะนะครับ อ่าลองมาเล่นดูครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วครับผมขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ